แชร์เมนูอร่อยๆที่มีคนถามเข้ามาแบบเยอะมากเลยนะคะลอดช่องนมสดมะพร้าวปั่นนะคะโดยเฉพาะวันนี้ค่ะพี่เน่ใช้เป็นลอดช่องวัดเจษนะคะที่เป็นลอดช่องที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยเราเลยนะคะเรียกว่าทุกคนต้องรู้จักเนาะ สวัสดีค่ะพี่เน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆที่มีคนถามเข้ามาแบบเยอะมากเลยนะคะมีคนบอกว่าพี่เน่ช่วยทำสูตรแบบลอดช่องให้หน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ฮิตเหลือเกินค่ะก็วันนี้ค่ะพี่เน่ก็เลยว่าโอเคเดี๋ยววันนี้ค่ะเราก็จะมาแชร์เมนูลอดช่องปั่นกันนะคะทีนี้ค่ะลอดช่องที่พี่เน่ใช้วันนี้ต้องเข้าใจกันก่อนนะคะว่าลอดช่องแต่ละยี่ห้อเนี่ยคือความหวานของน้ำกะทิเนี่ยคือเขาไม่เท่ากันนะคะโดยเฉพาะวันนี้ค่ะพี่เน่ใช้เป็นลอดช่องวัดเจษนะคะที่เป็นลอดช่องที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยเราเลยนะคะเรียกว่าทุกคนต้องรู้จักเนาะต้องบอกว่าลอดช่องวัดเจษนะคะน้ำกะทิของเขาเนี่ยเป็นน้ำกะทิที่คือหวานมากนะคะคือเข้มข้นนะคะต้องเรียกอย่างนั้นดีกว่าทั้งหวานทั้งมันนะคะมีความเข้มข้นมากๆแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้น้ำกะทิของเขาเนี่ยค่ะมันก็เลยจะค่อนข้างไม่ต้องใช้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่พี่เน่ทำคลิปวันนี้ให้เข้าใจก่อนนะคะว่าวันนี้คือเราทำคลิปวิดีโอโดยใช้ลอดช่องวัดเจษค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ใช้เป็นลอดช่องเอ่อแบบอื่นยี่ห้ออื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องลองปรับสูตรหรือว่าปรับความหวานกันเอาเนาะอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ค่ะพี่เน่ก็เลยจะมาแชร์เป็นเมนูลอดช่องนมสดมะพร้าวปั่นนะคะเพราะว่าน้ำกะทิของเราก็เป็นมาจากน้ำตาลมะพร้าวนั่นเองเนาะโอเคค่ะพอเราได้ลอดช่องมาแบบนี้นะคะพี่เน่แนะนำค่ะว่าให้เราหาภาชนะนะคะเอามาเทลอดช่องใส่เอาไว้ก่อนเนาะอันนี้จะเป็นถุงใหญ่ของเขานะคะก็เรียกว่าเป็นถุงมาตรฐานของลอดช่องวัดเจษเลยค่ะ อ่ะพี่เน่ก็จัดการเทใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็แช่เย็นเนาะทีนี้ลอดช่องที่เราสั่งมานะคะเป็นถุงมาแบบนี้ก็คือเขาส่งมาแบบว่าเอออันนี้พี่เน่สั่งให้เขาส่งมาเป็นเอ่อทางขนส่งเนาะก็จะมีความแบบเนื้อติดกันอย่างนี้นะคะพี่เน่ก็แนะนำอย่างนี้ค่ะว่าให้เราอะค่ะใส่น้ำลงมานิดนึงนะคะพี่เน่ก็เอาน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละค่ะใส่ลงมาประมาณหนึ่งออนนะคะเท่านั้นพอหนึ่งออนเนาะเนี่ยค่ะ ให้เนื้อเขาสามารถแบบว่าเอ่อ แตกตัวได้นะคะ ส่วนน้ำกะทินะคะเดี๋ยวพี่เน่จะตัดแล้วก็เทใส่ขวดเนาะจะได้สะดวกเวลาที่เราใช้งานนะคะเผื่อว่าเราจะทำเป็นแบบเมนูของร้านไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็หาภาชนะใส่ให้เราแบบทำงานง่ายๆเนาะพี่เน่ก็เลยหาขวดมาค่ะแล้วพี่เน่ก็เทใส่นะคะ อันนี้น้ำกะทิเขาน้อยมากๆเลยนะคะแค่สองร้อยกรัมเท่านั้นเองค่ะ นั่นหมายความว่าคือมันเข้มข้นมากๆนะคะ อ่าโอเคพี่เน่มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าเราอะค่ะจะเอาน้ำกะทินะคะสักประมาณแค่ สิบห้า มิลลิลิตร นะคะนี่พี่เน่เทเลยนะคะประมาณสัก สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะแค่นี้นะคะเทลงมาในลอดช่องเลยค่ะเพราะว่าพี่เน่ต้องการให้เนื้อลอดช่องอะค่ะคือเขามีความหวานของน้ำกะทิเบาๆหวานๆหอมๆแบบนั้นนะคะจะไม่เอาแบบลอดช่องจืดๆแบบนั้นเนาะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าแบบเออมันแห้งไปเราสามารถเติมน้ำเปล่าเพิ่มได้อีกนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่เน่เติมอีกนิดนึงละกันเดี๋ยวพี่เน่เติมน้ำเปล่าอีกสักหนึ่งออนนะคะ เพราะว่านี้อาจจะด้วยความที่ว่ามาแบบขนส่งอะค่ะเขาก็เลยมีความแบบเนื้อก็จะติดกันนิดนึงแบบนั้นเนาะอ่านี่นะคะอ่า อ่านี่นะคะนี่เราก็คนไปค่ะให้เขาแบบว่าเนื้อเขาแยกตัวกันแบบนี้นะคะแล้วเราก็สามารถแช่ตู้เย็นเอาไว้ได้เลยนะคะแล้วเวลามีลูกค้าสั่งอะไรเงี้ยค่ะเราก็คือค่อยเอาออกมาใช้งานได้นะคะเนี่ยค่ะพอเราใส่แบบนี้คือเนื้อลอดช่องเขาจะมีความหวานของแบบของน้ำกะทิเบาๆอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวพี่เน่ชิมเนื้อลอดช่องนิดนึงก็ได้ค่ะ นี่นะคะชิมนิดนึง อืมก็คือจะแบบว่า มีความหวานนิดๆนะคะอืม เกือบจะอร่อยแล้ว <laughs> แค่นี้ก็เกือบจะอร่อยแล้วนะคะ อ่ะโอเค อันนี้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะวันนี้เราจะทำเป็นเมนูนมสดมะพร้าวปั่นลอดช่องนะคะโดยที่เราจะใช้น้ำกะทิของลอดช่องเขาเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีวัตถุดิบเพิ่มเติมนะคะคือพี่เน่ใช้เป็นนมสดรสจืดค่ะก็ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะแล้วก็พี่เน่จะมีนมผสมนะคะมาเพิ่มความหวานมันค่ะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นถ้าเราใช้กะทิอย่างเดียวนะคะจะเปลืองเกินไปเนาะเพราะว่ากะทิเขาก็ให้มาน้อยมากๆนะคะแต่ว่าเข้มข้นหวานมันของน้ำกะทิเขาคือคือดีจริงๆอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรามาปั่นนะคะมันไม่พอนะคะพี่เน่ก็เลยจะใช้เป็นนมผสมมาเพิ่มเนาะก็วันนี้พี่เน่ใช้เป็นนมผสม ซี พี บี แอนด์ เอฟ นะคะถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะใช้นมผสมที่ตัวเองใช้อยู่ได้เลยเนาะอ่ะมาดูกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวัตถุดิบที่เราใช้กันวันนี้นะคะก็จะมีอยู่เท่านี้เองเลยค่ะสำหรับเมนูลอดช่องนมสดมะพร้าวปั่นนะคะก็วันนี้พี่เน่จะมาแชร์ให้เป็นสองสูตรละกันนะคะก็คือสิบหกออนซ์แล้วก็ยี่สิบสองออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่แก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนนะคะสำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะพี่เน่จะเตรียมนมสดรสจืดนะคะเดี๋ยวเราจะใส่กันลงมาที่ ห้า ออนซ์นะคะเดี๋ยวเราจะใส่นมสดรสจืด ห้า ออนซ์ค่ะ เต็มถ้วยตวงนี้คือ สี่ ออนซ์นะคะอันนี้คือ สี่ ออนซ์ เสร็จแล้วก็อีกหนึ่งออนซ์ค่ะ นี่นะคะอีกหนึ่งออนซ์ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาเพิ่มความหวานมันด้วยนมผสมนะคะสำหรับนมผสม ซี พี บี เอ็น เอฟ นะคะพี่เน่จะใส่ลงมาที่หนึ่งออนซ์ครึ่งนะคะอ่าก็ใส่ลงมาเลยนะคะหนึ่งออนซ์ครึ่งซึ่งถ้าหากว่าใครอยากจะเพิ่มหวานมากหวานน้อยเนี่ยให้เพิ่มรสที่นมผสมเอาเนาะเราไม่ต้องไปเพิ่มรสที่ตัว ตัวน้ำกะทินะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันจะมันจะเบากลิ่นของความเป็นเอกลักษณ์ของลอดช่องมันจะเบาไปเนาะทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำกะทินะคะ เราจะใส่ลงมาที่หนึ่งออนค่ะนี่คือหวานปกตินะคะ อย่างที่บอกเนาะหวานปกตินะคะ อ่ะนี่นะคะหนึ่งออนเราก็เทลงไปเลยค่ะ ก็จะมีความแบบว่าสีสันนะคะ มาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาเทใส่โถปั่นเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าหากว่าใครที่มีผงปั่นอยากจะใส่ใส่ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือใส่แค่นี้เลยค่ะอ่ะ เราก็เทลงไปเลยนะคะ น้ำแข็งหนึ่งแก้วเต็มนะคะใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็จัดการปั่นได้เลยนะคะ วันนี้พี่เน่ใช้เครื่องปั่นเป็นแอปเปิลนะคะ อ่าเรียบร้อยค่ะ เรามาดูนะคะ นมสดมะพร้าวปั่นที่เป็นกะทินะคะ นี่ค่ะเป็นไงเนียนกริบเลยนะคะ โอเค ทีนี้เวลาที่เราเสิร์ฟนะคะ แน่นอนค่ะ เราก็จะต้องมีการเอาลอดช่องนะคะ มาใส่ก้นแก้วก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ ลอดช่องของเราที่เป็นตัวตัวแบบนี้เนาะ หวานๆน้อยๆเบาๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จะใส่มากใส่น้อยเอาที่เราชอบได้เลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็นมปั่นเนี่ยค่ะ ที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเทได้เลย โอ้ย ก็แล้วแต่ความอยากแต่งแก้วของแต่ละคนนะคะ อยากจะมีความแบบให้ลอดช่องลูกค้าเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่แบบว่าใส่ได้นะคะ ก็ใส่ใส่แบบขอบขอบแก้วนิดนึงเพื่อความสวยงามเนาะ นี่นะคะ อ่า โอเค แล้วก็เอาตัวนมสดมะพร้าวหรือว่ากะทิปั่นของเราเนี่ยนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปเลย นี่เป็นไงคะน่าการน่าทานไหมลอดช่องอีกนิดละกัน <laughs> อ่าลองดูนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูลอดช่องนมสดมะพร้าวปั่น อันนี้สูตร สิบหก ออนเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่เน่จะมาทำสูตร ยี่สิบสอง ออนให้ดูนะคะ พอเป็นสูตรพอเป็นสูตร ยี่สิบสอง ออนนะคะ ยี่สิบสอง ออนพี่เน่จะใส่นมสดนะคะ ลงมาที่ หก ออนค่ะอ่าใส่เลยนะ เต็มถ้วยนี้คือ สี่ ออนนะคะ นี่ สี่ ออน แล้วก็อีก สอง ออนค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นมผสมนะคะ ซี พี บี เอ็น เอฟ ค่ะ พี่เน่ก็จะใส่ลงมาที่ สอง ออนเลยนะคะ นี่หวานปกตินะ หวานมันเรียกว่าแบบอร่อยเลยว่างั้น เมื่อกี้มีความแอบชิมนะคะ แอบชิมแก้ว สิบหก ออนไปเรียบร้อยแล้ว คืออร่อยมาก <laughs> โอเคค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ สอง ออนค่ะ ถ้าใครที่ไม่ได้ผสมไว้ก็คือนมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ แน่นอนเราก็จะต้องมาตามด้วยพระเอกของเรานะคะ นั่นก็คือน้ำกะทิลอดช่องนั่นเองนะคะ พอเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนนะคะ เราจะใส่เขาลงมาที่ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ อ่า สี่สิบมิลลิลิตร นี่ค่ะ นี่นะคะ ใส่ตามลงมาเลย อ่าน้ำแข็งนะคะเต็มแก้วไม่ต้องพูนก็ได้นะคะเพราะว่า พื้นที่แก้วของเราค่ะเดี๋ยวเราจะต้องใส่ลอดช่องด้วยนะคะเพราะนั้นไม่ต้องใส่น้ำแข็งพูนก็ได้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จัดการปั่นได้เลยนะคะด้วยเครื่องปั่นแอลตันเหมือนเดิม อ่ะเรียบร้อยนะคะก็เหมือนเดิมค่ะเราก็มาจัดการแต่งแก้วตามที่เราชอบได้เลยนะคะแล้วช่องก็คือใส่เยอะมากเยอะน้อยแล้วแต่ตามที่เราแบบอยากจะใส่เลยนะคะอ่ะโอเคพี่เนก็ใส่ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็เอาตัวน้ำแข็งของเราค่ะเอามาเทได้เลย สีเขาแบบนวลสวยมากเลยเนาะแล้วก็กลิ่นหอมนะคะเนี่ย คือพี่เน่ชอบลอดช่องวัดเจษนะคะพี่ว่าเขาแบบคือเขาเขาหวานแต่ว่าอย่าใส่น้ำกะทิเขาเยอะเท่านั้นเองค่ะเวลาตอนเราเราทานเนาะเพราะว่าหวานมันจริงๆเดี๋ยวเนี่ยอันนี้เราใส่แบบเต็มแก้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยท็อปหน้าลอดช่องข้างบนนะคะ อันนี้นะคะพี่เน่ก็จะมีความแบบที่เรียกว่า ให้เขามีหลุมอยู่ขอบแก้วนี้อยู่แบบว่าข้างใต้แก้วนิดนึงเห็นไหมคะให้เขามีแบบเนื้อตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงนี้นะคะให้มีเนื้อให้มีพื้นที่ว่างหน่อยนะคะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้แบบว่าใส่ลอดช่องได้เนาะเสร็จแล้วนะคะเราก็ลอดช่องเนี่ยค่ะ มาโปะได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เอาที่เราแบบที่ที่เราอยากจะใส่เลยนะคะนี่พี่เน่ก็คือจะใส่เป็นแบบนี้เนาะเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นไงคะอย่าไปดูความเลอะเทอะนะคะก็จะมีความสวยงามอยู่ข้างหลังโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เน่เคลียร์โต๊ะนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ โอเคค่ะก็ถึงเวลาชิมกันแล้วนะคะเวลาที่เราขายเป็นเมนูลอดช่องนะคะเราต้องใช้เป็นหลอดบุกแบบนี้นะคะถ้าหากว่าเป็นหลอดแบบหลอดหลอดเย็นปกติอะค่ะเดี๋ยวมันจะดูดลอดช่องไม่ได้เนาะอ่ะโอเคมาเดี๋ยวพี่เน่ชิมแก้วแรกก่อนเลยนะคะสิบหกออนซ์ค่ะ จะบอกว่าคือมันยังได้ความหอมของน้ำกะทินะคะน้ำตาลมะพร้าวของเขาค่ะคือยังอยู่แล้วมันก็มีความหวานความมันนะคะแล้วก็มีเนื้อลอดช่อง คือไม่ได้บอกเลยว่า อันนี้อารมณ์เหมือนเรากินไอติมลอดช่องเลยอ่ะนี่เรื่องจริง จริงสูตรนี้คือได้เลยนะคะสูตรนี้ถ้าใครที่ใช้ลอดช่องวัดเจษนะคือสูตรนี้คือได้เลยบอกเลย อืม อร่อยอ่ะ ก็คือว่าอืมมันจะเป็นแบบมีความหวานความหอมความกะทิอะค่ะ ครบเลยอะแล้วคือเราก็คือแค่ใช้หลอดดูดเอาเองเนาะเนี่ยถึงว่าทำไมเขาถึงได้แบบฮิตกันจังเนาะแล้วคนก็ขอพี่เน่มาแบบพี่เน่ช่วยคิดสูตรให้หน่อยช่วยคิดสูตรให้หน่อยอยากให้แบบว่า ลองคิดสไตล์ของ Oriental Coffee นะคะพี่เน่ก็เลยว่าโอเคเนี่ยค่ะหามาให้แล้วนะคะอืม เวลาที่เราดูดลอดช่องเข้าไปค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าพอเวลาที่เราผสมตัวน้ำกะทิลงไปนิดหน่อยนิดหน่อยอะค่ะ มันจะทำให้เนื้อลอดช่องเราอะมันเหมือนกับแบบมันมีรสชาติขึ้นด้วยนะคะ กินแล้วเราจะหยุดไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะ พี่เน่ก็มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับเมนูลอดช่องนมสดมะพร้าวปั่นนะคะอ่ะก็เป็นลอดช่องวัดเจษเนาะอย่างที่บอกนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าใครที่ใช้ลอดช่องยี่ห้ออื่นอาจจะต้องไปลองปรับกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าดูแล้วนะคะ ไปลองทำตามแล้วเนี่ยชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะอย่าลืมนะปรับหวานหวานมากหวานน้อยไปปรับที่นมผสมนะคะ ตัวนั้นบางทีไม่ต้องไปปรับเขานะ เพราะว่ากำลังหอมหวานมันคือกำลังดีมากๆเลยแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะกับเมนูที่หลายคนขอเข้ามาเลยค่ะลอดช่องนมสดมะพร้าวปั่นนะคะ สิบหก ออนซ์ ยี่สิบสอง ออนซ์พี่เน่มาแชร์ให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะพี่เน่จะแชร์เมนูลอดช่องปั่นอีกเมนูหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบใช้น้ำกะทิเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะมีความอารมณ์อยากจะให้มีความแบบไทยจ๋าๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ติดตามดูกันได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ